สวัสดีครับก็พบกันครั้งกับรวย Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับซึ่งอันนี้เป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวดนะครับก็จะมาคำนวณให้ดูการของงวดวันที่ 16 มีนาปี 65 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูวิธีคิดสูตรอันนี้กันเลยนะครับ เราจะ ใช้ เลขหน้าครั้งที่2นะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็จะนำมาเรียงไว้นะครับ แบบนี้ครับตั้งแต่งวดที่ออก666นะครับ จนถึงงวดล่าสุดนะครับ เรามาดูกันนะครับวิธีคิดสูตรอันนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับที่เคยเข้านะครับ ก็จะมาคำนวณให้ดูกันใหม่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับใช้หลักร้อยนะครับ ของเลขหน้าครั้งที่2นะครับนั่นคือ6มาบวกกับหลักหน่วยนะครับ แล้วก็มาบวกกับ หลักหน่วยครับ ของวันนี้นะครับ ซึ่งเราจะนำ3ในนี้มาบวกกัน และสุดท้ายบวกกับ1ของที่อีกครั้งนะครับ โอเคครับ6บวกกับ6เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวกกับ1ของที่อีกครั้งนะครับ เป็น5นะครับ เราจะได้ผลลัพธ์นะครับนั่นคือ5นะครับ กับนำ3ในนี้บวกกันแต่สุดท้ายบวกกับ1ของที่อีกครั้งนะครับ เท่ากับ5นะครับ งวดที่เริ่มเข้านะครับ ก็คืองวดนี้นะครับ ที่ออก935นะครับ ซึ่ง5ตัวนี้นะครับ ก็มาในหลักหน่วยนะครับ แบบนี้นะครับก็เป็นงวดแรกนะครับ งวดนี้นะครับ ต่อมางวดที่2นะครับ งวดที่2นี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ เราจะเริ่มกันที่ เลขหน้าครั้งที่2งวดนี้นะครับ ที่ตรงกับเนี่ย171นี้นะครับ ใช้หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะครับบวกกับหลักหน่วยของงวดนี้นะครับ เราจะใช้แบบนี้นะครับ2งวดนี้8บวกกับ7นะครับเป็น5 5บวก1เป็น6 6บวกกับ1ของที่นะครับเป็น7นะครับ เราจะได้นะครับ ไปที่7นะครับ ซึ่ง7ตัวนี้ครับมันจะเข้าแบบข้ามกันนะครับส่วนนี้เนี่ยมันมาเข้างวดนี้นะครับ งวดที่ออก372ครับ เนี่ยก็มาในหลัก10นะครับ ก็จะตีกรอบไว้ให้นะครับ อันนี้เป็นงวดที่เข้านะครับที่ตีกรอบไว้ให้นะครับเนี่ย2งวดนะครับ จะมาแบบนี้ ต่อมา งวดที่3เราจะนำ เลขหน้า2งวดนี้นะครับ แบบนี้ครับใช้หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยแบบนี้นะครับ แต่สุดท้ายบวกกับ1คงที่นะครับ9บวก4เป็น3 3บวก7เป็น0 0บวก1คงที่นะครับค่าเท่ากับ1เนี่ยครับ เราใช้ครับเลข1นะครับ1ตัวนี้ครับ มาเข้าในงวดนี้ครับงวดที่ออก761นั่นเองครับ นี่ครับ มาในหลักหน่วยนะครับ ซึ่งจะข้ามงวดนี้ไปนะครับจะเข้าแบบข้ามงวดครับ ซึ่งสูตรก็บอกอยู่นะครับเป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็3งวดติดนะครับ ต่อมา งวดที่4งวดที่4ครับ เรามาเริ่มกันที่งวดนี้ครับ ร้อยบวกกับหน่วย บวกกับหน่วยแบบนี้นะ4บวก1เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก1คงที่นะครับเป็น5นะครับ แต่ที่เลข5ครับแบบนี้ ซึ่ง5ตัวนี้นะ มันเข้าที่งวดนี้ครับ ซึ่งจะข้ามงวดนี้ไปนะครับที่ออก2 5 8เนี่ยก็มาเข้าในงวดนี้ครับ2 3 5ครับก็มาในหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ แบบ4งวดติด ซึ่งเราเข้ามาแบบข้ามงวดนั่นเอง ต่อมางวดที่5นะครับ งวดที่5เรามาดูกันเราจะ เริ่มที่งวดนี้นะครับ เลขหน้านะครับครั้งที่2 6 2 9นะครับก็จะใช้ แบบนี้ครับ9 7 9 7 9นี่ครับใช้หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยแบบนี้นะครับ แล้วสุดท้ายบวกกับ1คงที่อีกครั้งนะครับซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นนะครับ6บวก9เป็น5ครับ5บวก9เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5นะครับเนี่ย เราได้ที่เลข5นะครับซึ่ง5ตัวนี้นะครับ มาในงวดนี้นะครับที่ออก159นี้นะครับ ก็มาในหลัก10นะครับ เห็นไหมครับสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณแบบข้ามงวดนะครับเนี่ยเราจะได้แบบนี้ พอเข้ามาทั้งหมด5งวดนะครับเรามาต่อกันเลย ต่อกันที่งวดที่6นะครับก็จะนำ หลักร้อยนะครับของครั้งที่2นะครับนี่นะครับของงวดนี้นะครับ2งวดนี้นะ นี่แบบนี้ บวกกันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็บวกกับ1ของที่7บวกกับ6เป็น3 3บวกกับ1เป็น4 4บวก1ของที่นะครับเป็น5เรายังได้ที่เลข5นะครับ5ตัวนี้นะครับ มันมาในงวดนี้นะครับ งวดที่ออก9 5 9 7ครับ ก็ยังติดมานะครับ มาในหลักร้อยนะครับงวดนี้ครับก็มาในหลักร้อย นะครับ ก็เข้ามาทั้งหมด6งวดติดนะครับซึ่งสูตรอันนี้จะเข้าแบบข้ามงวดนั่นเอง ก็ในงวดนี้นะครับก็ตรงกับรอบของสูตรอันนี้นะครับก็จะมาคำนวณให้ดูกันนะครับของงวดวันที่16มีนานะครับ อันนี้ย้อนกลับมาดูนะครับสูตรจะมาแบบนี้นะครับ เนี่ยเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับเป็นงวดแรกนะครับ แบบนี้นะ เนี่ยจะโยงไว้ให้ดูแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าใจครับ ก็เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรเก่าก็เอามาคำนวณให้ดูกันใหม่นะครับนี่ครับ ที่ลงให้ไว้นะครับของงวดวันที่17 กุมภาพันธ์นะครับ17 กุมภาพันธ์ปี65ครับเลขที่ออกนั่นคือ597กับงวดนั้น ซึ่งงวดนั้นนะครับ5ตัวนี้ครับก็มาในหลักร้อยนะครับ 597ครับ ก็มานะครับสูตรนี้ถือว่าเดินครับเดินดีอยู่นะครับ ก่อนนี้ครับ โอเคครับเรามา ดูงวดใหม่กันนะครับ ก็ เลขหน้าครั้งที่2งวดล่าสุดที่ออกนะครับ เราจะได้เลขหน้าครับนั่นคือ8 3 4นะครับ เนี่ยเลขหน้าครั้งที่2ของงวดล่าสุดนะครับ8 3 4นะ เรามาดูกันนะครับ ก็เราจะนำเลขหน้าครับของงวดนี้นะครับงวดก่อนนะครับ085เนี่ยมาใช้หลักร้อยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับวิธีคิดใช้หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่2นะ มาบวกกับหลักหน่วยนะครับแบบนี้แล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2งวดล่าสุดนี้นะครับ และสุดท้ายบวกกับ1คงที่อีกครั้งนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นของงวดใหม่แล้วนั่นเองนะครับ0บวก5นะครับเป็น5 5บวกกับ4เป็น9 9บวกกับ1คงที่อีกครั้งนะครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะครับงวดนี้0ตัวนี้ครับจะมาไหมนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ วันล่าสุดครับที่ออก905นะครับ905ก็จะมาต่อได้อีกไหมนะครับรอลุ้นครับคืองวดนี้นะครับ รอบของสูตรนะครับคืองวดใหม่นะครับตรงกับงวดวันที่16นะครับ16 มีนา นี่นะครับ จะมาต่อได้ไหมรอลุ้นกันนะครับ ก็เป็นสูตรเก่านะครับ เอามาคำนวณให้ดูกันนะครับงวดใหม่นะครับก็ตรงกับรอบของสูตรอันนี้นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูกันก่อนนะครับ ก็ถ้าดูจากสถิติสูตรอันนี้นะครับ ก็ จะมาแบบนี้นะครับจะมาแบบข้ามงวดนั่นเองครับแบบนี้ งวดนี้เป็นรอบของสูตรอันนี้นะครับเด่นตัวเดียว รอลุ้นนะครับ ก็เอามาคำนวณ ให้ใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ทีนี้ จะจับคู่ให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้า0มาก็จะมากับคู่นี้ครับจะมี0 5นะ ก็0 2 2คู่นี้ นะถ้า0มานะ ก็เนี้ยเราจะได้2คู่นี้นะครับ เอาไปพิจารณาดูกันนะครับ จะมาได้ตามอย่างที่ คำนวณไว้ไหมนะครับ ศูนย์ตรงนี้นะ รอผลนะครับวันนี้เป็นงวดที่7นะแล้วนะครับ งวดที่7นะครับ ซึ่งสูตรก็ถือว่าเดินดีนะครับเดินดีอยู่ ก็ถ้าถูกใจ เอาไป วินกับตัวอื่นได้นะครับ ถ้าเราถูกใจศูนย์ตัวนี้นะ ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ สำหรับสูตรเก่าอันนี้นะครับ ก็จะมาต่อได้หรือไม่นะไม่มีใครบอกได้นะครับ เราต้องพิจารณาเอาเองนะครับ ก็ส่วน ทีเด็ดนะครับทีเด็ด3ตัวบนตรงๆครับ จะมาสรุปให้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ3ตัวบนในงวดนี้ครับที่จะออกนะครับในนี้นะครับในนี้จะเอามาคัดให้นะครับ คัดให้ดูกันในโค้งสุดท้ายนะครับ นี่คือ3ตัวบนครับที่จะออกใน งวดวันที่16มีนานี้นะครับ ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกๆการติดตามนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีสุขร่วมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ